มันยังบอก มันยังว่าหมดแล้ว
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
น้ำถืกขา
สวัสดีครับ มื้อนี้แผ่นดินอีสาน น้องแผ่นดินจะพามาคั้นน้ำบักนาวครับ ใส่เบิ่งดู
แผ่นดิน อ่ะ ยัง
เอามา
เอาอันนี้ออกก่อน เอาอัน
อันนี้ออกก่อน
เออ อันเก่าออก
น้ำมะนาวถืกขา
อันเก่าออกเลย เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ บีบด้วยล่ะ โอ้ย ส่ำนี้กะเมื่อยแล้ว
เอาให้มันโดนด้วย ให้มันโดนด้วย
น้ำหลายขนาดครับ
เอาออกทีนี้ ทิ้ง
ไปทิ้ง พี่ชิงสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ
เอาใหม่อ่ะ
โอ้โห ครับ เบิ่งเด้อครับ ปุ่นล่ะ ถืกทางบ่น่ะ มันบ่ถืกทางเด้น่ะ เก่งมากมากครับ อันนี้บักนาวปลูกเอง คุณยายส่งมาให้ ส่วนแล้วครับ เอ้ย เอาเด้อครับ
น้ำ
โอ้ย
ป้าๆ ลุงๆ ผู้ใดอยากได้น้ำบักนาว หรือว่าอยากได้เครื่องคั้นบักนาวบ่เนี่ย เดี๋ยวแผ่นดินจะไปคั้นให้ ตาย
เดี๋ยวสิตาย ได้บ่ ได้บ่
คุณป้าคุณลุงท่านใดอยากได้เครื่องคั้นบักนาว น้ำบักนาวบอกเด้อครับเด้อ แผ่นดินสิไปคั้นให้
หมดแล้ว
เอาละครับ
พอละ
บักนาวประมาณจักโล พอโลบ่ น้ำหลายขนาดพี่น้อง อันนี้ปลูกเองนะ อันนี้พันธุ์หยัง
จักพันธุ์หยังบุ
น้ำหลายขนาดครับ
น้ำหลายหลาย เปิดกระบัง
นั่นแหละ
โอ้ย เหนื่อย
โอ้ หมดแล้วครับ เอ้ย
ลีลา
ลีลาการคั้น สุดยอดครับพี่น้อง
ว้าว
เห็นเฮาเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดนำหมด
เอาให้มันลง เออ
นั่นแหละครับ
ฉี่อะไรล่ะ ว่าเดี๋ยวประเด็น
ว่าอะไร
<laughs>
เว้ย
อ่ะ เอาออกก่อนลูก เอา
เอาออก เอาออก มันยังบอก มันยังว่าหมดแล้ว
ลีลา
ลีลาหลายขนาด
เอาให้เจอ
ใส่
โอ้ย น้ำ ตกน้ำแล้ว
ตกน้ำ เอา
คว่ำลงสิ
หนึ่ง สอง สาม เฮ็ดเล่นแล้วบาดนี้
เอาเร็วๆ สิ จะเสร็จเลยนี่
คือแผ่นดินบ่เฮ็ดก็ให้พี่ขิงเฮ็ด โอ้ย มันหยังเนาะบาดนี้ มีฮอดการขู่ครับ
โอ้ คุณน่ะ เฮ็ดให้กบฮ้อง
โอ้ ฝนตกครับ ฝนตก ฮ้องอยู่อึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่พุ้นน่ะ
อ่ะ พอแล้วลูก
พอแล้วครับ พอแล้ว
มาชิม
ชิมดิ
ชิม
ชิมสิ
ยังชิมเลย
อ่ะ
น้ำลายวะครับพุ้นน่ะ
โอ้
นี่เปลือกนี่แค่นี้
นี่เบิ่งแต่เปลือกครับ
นี่แค่นี้
หมดแล้ว
โอ้ เครื่องคั้นน้ำมะนาวเฮา
พอแล้ว
ปีปีปี
โอ้ย
มันนี่จะกินวะเนาะ
เอา ทิ้งดีๆ
โอ้โห
อ่ะ โอเค หมดแล้ว
คันซื้อก็หมดหลายบาทอยู่ครับนี่ หมดแล้ว ซื้อก็หลายบาทอยู่เด้นี่
หมดแล้ว
นี่ยายส่งมาให้ ค่าส่งอยู่จักบาท
90 บาท
ค่าส่ง 90 บาท ซื้อบักนาวอยู่นี่ได้บ่หลายปานใดเนาะ โอ้ เบิ่งครับ ฝีมือน้องแผ่นดินนะครับเด้อ พุ่นน่ะ
อ่ะ ชิมสิ
กินได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอา บอกสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ไม่เอาแล้ว บ่เอาแล้วครับ พี่ใบคิง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ น้องแผ่นดินมาคั้นน้ำบักนาวให้เบิ่งครับ โอ้ ยังหลายเลย